การทดสอบครั้งที่หนึ่งผ่านไปเฮเสคียาก็ทำคะแนนได้ดีสอบผ่านมาถึงการทดสอบครั้งที่สองในอิสยาห์บทที่สามสิบแปดเวลานั้นเฮเสคียา ประชวรใกล้สิ้นพระชนม์ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บุตรอามอส เข้ามาเฝ้าพระองค์และทูลพระองค์ว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงจัดการบ้านเมืองให้เรียบร้อยเจ้าจะตายจะไม่มีชีวิตอยู่เรื่องนี้น่าสนใจมาก ก็คือว่าเหตุการณ์เฮเสคียาป่วยแล้วเดี๋ยวเหตุการณ์ต่อมาจะมีการเยี่ยมจากทูตของบาบิโลนเนี่ย อ่านเผินๆดูเหมือน ต่อจากเหตุการณ์เซนาคริบแพ้แพ้แต่ว่าพอมาอ่านอีกทีเอ้ยไม่ใช่ในบทเดียวกันนี้นะครับในอิสยาห์บทที่สามสิบแปดข้อที่หกพระเจ้าบอกว่าหลังจากข้อที่ห้าบอกว่าจะต่ออายุให้ให้เฮเสคียาใช่ไหมข้อที่หกบอกว่าเราจะช่วยกู้เจ้าและเมืองนี้จากพระราชาอัสซีเรียและจะป้องกันเมืองนี้ไว้อ้าวแสดงว่ายังไม่บุกคือลำดับเหตุการณ์ในช่วงนี้นะครับเขาสลับกันเพื่อจงใจที่จะเชื่อมเปลี่ยนจากเรื่องโฟกัสของอัสซีเรียเนี่ยไปเป็นโฟกัสของบาบิโลน เพราะว่าก่อนหน้านี้พูดแต่อัสซีเรียซีเรียใช่ไหมจากนี้ไปตั้งแต่บทที่สี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยจะพูดถึงแต่บาบิโลนบาบิโลนละดังนั้นเขาก็เลยเรียงลำดับเรื่องใหม่นั่นก็คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่เซนาคริบจะมาบุกหรืออาจจะช่วงปีเดียวกันที่เซนาคริบจะบุกนั้นเพราะว่าใน อิสยาห์บทที่สามสิบเก้าบอกว่าในเวลานั้นก็คือเวลาต่อกับที่เฮเสคียาหายป่วยเนี่ยทูตยังมาเยี่ยมอยู่เลยทูตยังมาเยี่ยมแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ถูกล้อม ยังมีทูตจากบาบิโลนมาได้แล้วก็เฮเสคียาก็ต้อนรับทูตนั้นจากบาบิโลนก็แสดงว่าเหตุการณ์ในบทที่สามสิบแปดแล้วก็สามสิบเก้าเนี่ยเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ในการที่เซนาคริบมาล้อมแต่เขาจัดลำดับใหม่เพื่อจะเชื่อมโยงเนื้อหาไปยัง เรื่องของบาบิโลนในบทที่สามสิบแปดเริ่มต้นด้วยการใคร่ครวญถึงความตายของเฮเสคียาในบทที่สามสิบเก้าจบลงด้วยการใคร่ครวญถึงชีวิตเฮเสคียาป่วยหนักใกล้จะตาย แล้วพระเจ้าก็ใช้อิสยาห์มาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่รอดตายแน่นอนงานนี้ได้เวลาแล้วแล้วก็จัดการบ้านเมืองให้เรียบร้อยนะ <laughs> ที่รู้แน่ๆอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนเซนาคริบจะบุกก็เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้แล้วเฮเสคียามีอายุต่อไปอีกสิบห้าปีเฮเสคียาสิ้นพระชนเสียชีวิตตอนหกแปดหกก่อนคริสต์ศักราชดังนั้นเวลาที่เขาป่วยต้องถอยไปอีกสิบห้าปีจากหกแปดหกหกใช่ไหมก็คือก็คือมาถึงเจ็ดศูนย์หนึ่งซึ่งปีเดียวกับที่เซนาคริบบุกแสดงว่าคงจะป่วยแป๊บหนึ่งใช่ไหมช่วงป่วยอาจจะได้ยินข่าวเครียดจาก อัสซีเรียจะใกล้จะมาบุกแล้วก็เลยเครียดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็เลยป่วยด้วยแล้วก็อยู่ต่อไปอีกสิบห้าปีก็พอดีเลยดังนั้นคำนวณตามเวลาที่เซนาคริบบุกปี เจ็ดศูนย์หนึ่ง แล้วก็สิบห้าปีต่อมาเฮเซคียาตายก็แสดงว่าเฮเซคียาเนี่ยต้องป่วยตอนสมัยปีเดียวกันหรือใกล้ๆกับปีที่เซนาคาริบจะบุก อิสยาห์ไปเฝ้ากษัตริย์เฮเซคียาด้วยข้อความจากพระเจ้าว่าให้จัดการบ้านเมืองให้เรียบร้อย เพราะว่างานนี้พระองค์ไม่หายแน่นอนตายแน่นอนดูเหมือนบางครั้งเมื่อสิ่งที่มาจากพระเจ้าผ่านผู้เผยพระวจนะหรือผ่านอะไรก็ตามเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เมื่อคนของพระเจ้าอธิษฐานบางครั้งดูเหมือนเป็นเรื่องที่เจรจาได้ เคยเจอไหมตอนนั้นเนี่ยยาโคบปั้มสู้กับพระเจ้าปั้มสู้กับพระเจ้าใช่ไหม ในปฐมกาลที่สามสิบสองใช่ไหมเขาไม่ยอมเลิกจนกว่าจะอวยพรโอเคอวยพรก็เลยได้อวยพร ในอพยพตอนที่โมเสสขึ้นไปบนภูเขาแล้วคนอิสราเอลก็สร้างวัวทองคำแล้วบอกว่าวัวทองคำนี้นำฉันออกจากอียิปต์ช่วยฉันแหวกทะเลแดงโอ้พระเจ้าจะทำลายอิสราเอลให้สิ้นซากไปแล้วจะตั้งให้โมเสสเชื้อสายโมเสสอยู่ต่อไปแทนโมเสสอธิษฐานต่อพระเจ้าอพยพสามสิบสองข้อเจ็ดขออย่าทำลายเลยแล้วก็พระเจ้าก็ไม่ทำลาย ดังนั้นดูเหมือนบางอย่างเจรจาได้แต่บางอย่างเจรจาไม่ได้ในตอนนี้บอกว่าพอเฮเซคียาทราบเรื่องนั้น ว่า ป่วยตายแน่เขาก็หันหน้าเข้าข้างฝาและอธิษฐานต่อพระเจ้า การหันเข้าข้างฝาไม่ได้หมายความว่าโอ้รู้ละเรารู้วิธีละถ้าจะป่วยจะตายต้องหันหน้าเข้าข้างฝา <laughs> อธิษฐานแบบนี้หายป่วยไวไม่ใช่เป็นการทำให้การอธิษฐานเขามีสมาธิจดจ่อเป็นส่วนตัวไม่ต้องมีใครมายุ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ไม่เกี่ยวกับว่าอ๋อเรารู้เทคนิค <laughs> วิธีอธิษฐานให้หายป่วยรอดตายไม่ใช่ ด้วยหัวใจต่างหากด้วยท่าทีเขาอาจจะน่าจะรู้สึกหมดหวังสิ้นหวังเขาร้องขอความเมตตาจากพระเจ้าให้พระเจ้าเมตตาเขาโดยให้เขามีอายุยืนยาวต่อไปในพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่าเขาอธิษฐานเยอะแค่ไหนอาจจะดูไม่มากนักคำอธิษฐานเขาดูสั้นๆที่ปรากฏในพระคัมภีร์แต่การอธิษฐานนี้ไปถึงจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเฮเซคียาเป็นกษัตริย์ที่ดีในสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบเก้าเมื่อเฮเซคียาครองราชย์เขาได้ชำระพระวิหารไอสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่อาหัสเอามาใส่เต็มพระวิหารเนี่ยเอาออกไปหมดเลยแล้วก็สองพงศาวดารบทที่สามสิบเฮเซคียาได้จัดให้เกิดการถือปัสกาครั้งยิ่งใหญ่ไม่เคยมีการถือปัสกายิ่งใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยในเยรูซาเล็ม เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยคนอิสราเอลไม่ถือปัสกากันแม้มีธรรมบัญญัติบอกเอาไว้ แล้วในบทที่สามสิบเอ็ด สองพงศาวดารที่สามสิบเอ็ดเฮเซคียาได้ทำลายแท่นบูชาของพระต่างด้าวไม่ใช่เพราะในเยรูซาเล็มนะทำไปทั่วอิสราเอลแล้วยังไม่พอพอทั่วอิสราเอลเสร็จปุ๊บบุกเข้าไปทางฝั่งเอฟราอิมไปช่วยชาวบ้านเขาทำลายด้วยนะคือนอกประเทศตัวเองเดี๋ยวประเทศสมาเรียเนี่ยก็บุกไปทำลายด้วยแล้วก็ได้รื้อฟื้นการมีปุโรหิตเลวีแล้วจัดระบบระเบียบปุโรหิตเลวีขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากถูกรื้อไปนานจากตอนนี้สังเกตให้เห็นว่าโอ้โห เฮเซคียาเนี่ยรักพระเจ้าและทำสิ่งต่างเพื่อพระเจ้ามากมายดังนั้นวันนี้เขาจึงมาร้องขอชีวิตให้ยืดยาวออกไปอีก ขอพระเจ้าเมตตาเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าจะอวยพรผู้ชอบธรรมให้มีชีวิตที่ยืนยาวตามในพระคัมภีร์เดิมนะครับในพระคัมภีร์เดิมสัญญาว่าคนที่ชอบธรรมเนี่ยพระเจ้าจะอวยพรให้มีชีวิตยืนยาวเช่นอพยพบทที่ยี่สิบข้อที่สิบสองแล้วก็อีกหลายตอน อิสยาห์สามสิบแปดข้อที่สามบอกว่าเฮเซคียาเนี่ยร้องไห้อย่างมากกันแสงอย่างมากในความหมายภาษาเดิมก็ร้องไห้อย่างขมขื่น ซึ่งแสดงถึงการโศกเศร้าเสียใจอย่างที่สุด เสียใจอย่างที่สุดเห็นชัดว่าเขาเสียใจมากทำไมรู้ไหม ก็น่าเห็นใจนะ เขายังไม่มีลูก เขาจะตายแบบไม่มีลูก แล้วก็คนยิวเนี่ยถือว่าใครก็ตามตายแบบยังไม่ทันมีลูกเนี่ยถูกแช่งสาป ไม่มีผู้สืบสกุลเขาเสียใจมากเขาต้องตายปราศจากผู้ที่สืบบัลลังก์ต่อจากเขาแล้วสิ่งที่เขาอุตส่าห์ทำมาทุ่มเทมาก็เลยร้องไห้ใหญ่เลยแล้วพระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงเขาผ่านทางอิสยาห์เป็นคำตอบมาถึงเขาบอกว่าพระองค์บอกตัวเองว่า พระองค์เป็นพระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของเจ้าพระองค์อ้างถึงดาวิดในการช่วยเฮเซคียาก็คือระลึกถึงคำสัญญาที่มีไว้กับดาวิด ว่าราชวงศ์ของดาวิดจะคงอยู่คือ จริงๆเนี่ยเฮเซคียาไม่ตายหรอกทำไมรู้ว่าไม่ตายรู้ไหมตายไม่ได้คือพระมาสีหาต้องมาจากเชื้อสายของดาวิดใช่ไหมเป็นเป็นกษัตริย์เป็นกษัตริย์เรื่อยมาแล้วถ้ากษัตริย์องค์นี้ตายแล้วไงต่อแล้วก็ไอ้คนอื่นก็มาแทนก็ไม่ใช่ราชวงศ์ดาวิดแล้วสิใช่ไหม ดังนั้นไม่ตายหรอกเนี่ยแล้วพระเจ้าก็เลยอ้างไงเราเป็นพระเจ้าของดาวิดจำได้ไหมเราที่สัญญากับดาวิดเราจะรักษาสัญญาแน่นอนซึ่งสิ่งนี้น่าจะเตือนใจเฮเซคียาให้รู้ว่าโอ้พระเจ้าทรง รักษาสัญญาและทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าบอกว่าเราได้ยินคำอธิษฐานและเห็นน้ำตาของเจ้าการอธิษฐานจนร้องไห้อย่างนั้นก็จะได้พลังเยอะใช่ไหม ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับน้ำตาแต่มันเกี่ยวกับท่าทีในหัวใจว่าอธิษฐานด้วยจริงใจปรารถนาจริงๆและนี่คือกุญแจสำคัญในการอธิษฐาน คือความจริงใจกับพระเจ้า บ่อยครั้งเราอธิษฐานแบบขอไปทีอะอธิษฐานแบบขอให้ได้อธิษฐานเนี่ยนะ สมมุติว่าค่าเช่าบ้านสิ้นเดือนนี้ค่าหอทำยังไงดี แย่แล้ว ก็แต่พระเจ้าขอให้มีค่าหอเทศนามสุขิเจ้าอาเมน <laughs> อันนี้มันไม่ค่อยจริงใจเนี่ยมันไม่ค่อยหรือเอาใหม่เอาแบบเรื่องใหญ่ๆใช่ไหมลูกกำลังป่วย แล้วก็แย่แล้วลูกจะตายเห็นชายคนนั้นไหมที่อ้อนวอนเขาเห็นพระเยซูเขามาก้มกราบพระเยซูบอกโอ้พระอาจารย์เจ้าข้าขอช่วยลูกครับพระเจ้าได้โปรด นั่นแหละนี่ว่าอธิษฐานอย่างจริงใจน้ำตาออกหรือไม่ออกไม่ใช่สาระแต่ว่าหมดหัวใจแล้วอะไรก็ตามที่ท่านปรารถนาให้พระเจ้าช่วยท่านอย่างจริงใจท่านจะรับคำตอบอย่างนี้พระองค์เจ้าข้าจะสามสิบอยู่แล้วยังไม่มีแฟนเลยพระองค์เจ้าข้าโอ้ <laughs> สุดหัวใจนะเดี๋ยวสามสิบห้าหรือสี่สิบก็พระองค์จัดให้แล้วเวลาเป็นของพระองค์แต่ว่าเมื่อร้องทูลต่อพระองค์ด้วยสุดใจเนี่ยพระองค์จะประทานให้คนที่มาหาพระองค์ด้วยจริงใจอ่ะพระองค์ไม่ปฏิเสธเฮเซคียามาแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกครั้งที่เราอธิษฐานจะสามารถยืดอายุได้สิบห้าปีนะไม่ใช่นี่เป็นกรณีพิเศษพระองค์สัญญาว่าจะต่อชีวิตของเขาออกไปอีกสิบห้าปีแล้วก็เราจะช่วยกู้เมืองนี้จากพระราชาอัสซีเรียและป้องกันเมืองนี้ไว้ก็คือพระองค์สัญญาอย่างไม่มีเงื่อนไข ว่ายังไงเราก็จะช่วย คือบางตอนอย่างที่บอกจะมีบอกว่าถ้าชาวเมืองรักพระเจ้าถ้าชาวเมืองละทิ้งบาปแล้วก็ทำอย่างนี้แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งนี้สัญญาแบบไม่มีเงื่อนไขยังไงเราก็จะช่วยช่วยกู้เมืองนี้ให้พ้นจากพระราชาอัสซีเรียแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆในปีเดียวกันนั้นคือปีเจ็ดศูนย์หนึ่ง เฮเซนาคริบก็มาบุกแล้วก็พ่ายแพ้กลับไปอย่างหน้าแตกยับเยินอับอายอย่างที่เรียนมาเมื่อสักครู่นี้ในปีเดียวกันนั้นเองน่าจะต้นปีเฮเซคียามาพบถึงจุดตายต้องตายแล้ว และ เยรูซาเล็มก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีที่ตอนเซนาคริบบุก มาถึงจุดตายทั้งสองพบกับจุดตายแต่เมื่อทั้งคู่ได้มาแสวงหาพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าทั้งคู่ได้พบกับชีวิตใหม่ เยรูซาเล็มเริ่มมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง เฮเซคียาเริ่มมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยการกระทำอันสัตย์ซื่อของพระเจ้าดังนั้นวันนี้ใครพบว่าตายแน่จุดตายมาถึงแล้วเนี่ยดังนั้นท่านรู้แล้วนะครับว่าควรจะทำอย่างไร จงเข้ามาหาพระเจ้าด้วยสุดใจด้วยจริงใจแล้วในข้อที่เจ็ดข้อที่แปดพระเจ้าให้หมายสำคัญกับเฮเซคียา เพื่อจะให้เขารู้ว่าพระเจ้าจะทำตามสัญญาจริงๆพระเจ้าตอบสิ่งที่เฮเซคียาทูลขอหรือว่าถ้าไปอ่านดูในพงกษัตริย์ว่าจะให้นาฬิกาแดดเลื่อนออกหรือเลื่อนเข้าดีใช่ไหมแล้วเฮเซคียาเออเลื่อนออกมันง่ายไปเอาเลื่อนเข้าดีกว่าหรือแบบนี้นะก็เลยให้เงาบนนาฬิกาแดดของอาหัสย้อนไปสิบขั้นดวงอาทิตย์ก็ย้อนกลับไปสิบขั้นบนนาฬิกาแดดตามขั้นที่มันผ่านมานาฬิกาของอาหัสเนี่ยเป็นบันไดที่นำไปสู่ดาดฟ้าพระราชวังอยู่ในสองพงกษัตริย์บทที่ยี่สิบสามข้อที่สิบสอง ก็คืออาหัสเนี่ยทำแท่นบูชาไม่ใช่ถวายพระเจ้านะถวายรูปเคารพเอาไว้บนดาดฟ้า แล้วก็ทำทางขึ้นเอาไว้ทำทางขึ้นเอาไว้เป็นบันไดขั้นแล้วบันไดนี้มันคงตำแหน่งอะไรพอดีไม่รู้เนาะก็คือเวลาดวงอาทิตย์เปลี่ยนหนึ่งชั่วโมงมันก็เงามันก็ สาดขั้นนี้ขั้นนี้ขั้นนี้ ถอยถอยถอยก็เลยกลายเป็นบันไดนั้นกลายเป็นนาฬิกาแดดไปในตัวอาหัสเนี่ย ปฏิเสธไม่ขอหมายสำคัญ เพราะว่าเขาไม่ต้องการมั่นใจว่าพระเจ้าจะช่วยเพราะว่าเขาต้องการใช้แผนของตัวเอง แต่เฮเซคียาขอหมายสำคัญ เพื่อเขาต้องการมั่นใจว่าพระเจ้าจะไว้ชีวิตของเขาทั้งสองอย่างแตกต่างคืออาหัสไม่ต้องการวางใจแต่เฮเซคียาต้องการวางใจในพระเจ้าแล้วนาฬิกาแดดก็ถอยไปสิบขั้นจริงๆตามการคำนวณของนักดาราศาสตร์อย่างที่ผมเคยเล่าเนาะการคำนวณของนักดาราศาสตร์เวลาของโลกมันหายไป หนึ่งวันกับกับสิบชั่วโมงหายไปไหนก็ไม่รู้แปลกมากใครเจอช่วยบอกด้วยก็คือตอนโยชูวาใช่ไหมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะดวงอาทิตย์หยุด แล้วตอนนี้ถอยหลังไปอีกสิบชั่วโมงหนึ่งวันสิบชั่วโมง แล้วก็พอมาถึงในบทที่สามสิบแปดข้อที่เก้าถึงยี่สิบสองเป็นบทเพลงขอบคุณที่เฮเซคียาแต่งขึ้นหลังจากที่เขาฟื้นเขาหายเป็นปกติในบทเพลงนี้เป็นเรื่องเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในพระคัมภีร์เดิมที่เป็นบทประพันธ์ของกษัตริย์ยูดาห์ ตั้งแต่ยุคของโซโลมอน คือบทประพันธ์สุดท้าย ของกษัตริย์ยูดาห์ที่เคยบันทึกเอาไว้ ก็คือสมัยนู้นเลย สมัยโซโลมอนปัญญาจารย์อะไรเนาะสมัยโซโลมอนนั่นเลยส่วนอันนี้เป็นเรื่องเดียวที่เหลือนอกนั้นไม่มีไม่มีแม้คนอื่นจะเคยแต่งแล้วไม่เหลือละแต่ว่านี่เป็นเรื่องเดียวที่เหลืออยู่ก็เท่ดีนะเริ่มต้นด้วยการอ้างถึงประตูแห่งความตายอ้างถึงความโศกเศร้า แล้วก็พูดถึงดินแดนของผู้ที่มีชีวิตแล้วก็พูดถึงปรปักษ์ของพระเจ้า แล้วก็ตอนท้ายก็สรรเสริญพระเจ้าเฮเสคียาก็ประพันธ์บทนี้ว่าข้าพเจ้าว่าเมื่อเวลามาถึงวัยฉกรรจ์ข้าพเจ้าต้องจากไป ยังประตูแดนคนตายข้าพเจ้าต้องตัดขาดจากวันเวลาที่เหลือของชีวิต เฮเสคียาก็เริ่มต้นว่าโอ้ผมจะต้องตายแล้วบางครั้งพระเจ้าส่งโรคภัยไข้เจ็บมาเพื่อสอนมนุษย์ว่าอย่ามัวแต่คิดถึงวันพรุ่งนี้แต่จงดำเนินชีวิตในวันนี้ อย่างเต็มที่เพื่อพระเจ้าบางทีพระเจ้าส่งโรคภัยไข้เจ็บมาเตือนไงว่าเอ้ยลืมไปชีวิตเราก็มันก็ไม่แน่นอนเนาะมันเจ็บมันป่วยมันตายได้เสมอเนาะอย่ามัวแต่คิดว่าพรุ่งนี้ฉันจะสร้างบ้านพรุ่งนี้ฉันจะไปเที่ยวนั้นพรุ่งนี้ฉันจะทำนู่นพรุ่งนี้ฉันจะทำนี่อันนั้นก็ดีอยู่แต่สิ่งที่ดีและก็สำคัญยิ่งกว่าคือวันนี้เนี่ยจงใช้วันนี้อย่างเต็มที่เพื่อพระเจ้าใช้ชีวิตราวกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตเขาบอกว่าจงวางแผนเหมือนกับอยู่อีกร้อยปี และจงใช้ชีวิตเหมือนกับอยู่อีกวันเดียวเฮเสคียาถือว่าชีวิตของเขาเนี่ยช่างเปราะบางเหมือนเต็นท์ของผู้เลี้ยงแกะ ซึ่งผู้เลี้ยงแกะเนี่ยมักจะอยู่ไม่เป็นที่อยู่ที่นี่เสร็จพอเสร็จปุ๊บหญ้ามันหมดแล้วก็ต้องย้ายไปอีกอำเภอหนึ่งแล้วก็รื้อเต็นท์แล้วก็ไปปักใหม่เฮเสคียาบอกโอ้ชีวิตเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนเต็นท์ของผู้เลี้ยงแกะที่ต้องย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหรือว่าเหมือนกับคนทอผ้าในข้อที่สิบสองเนาะเหมือนอย่างช่างทอผ้าที่หยิบผ้ามาอันนึงตัดเอาไว้แล้วก็ม้วนเอาไปเก็บหมดหน้าที่ของผ้าละตัดเรียบร้อย จบผ้านี้มันไม่เกี่ยวกับไอ้ม้วนนั้นอีกต่อไปมันถูกตัดออกมาแล้วแป๊บเดียวแล้วเฮเสคียาบอกว่าข้าพเจ้าคิดคำนึงจนรุ่งเช้าเหมือนอย่างสิงโตพระองค์ทรงหักกระดูกทั้งหมดของข้าพเจ้า จากกลางวันถึงกลางคืนพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าถึงกาลอวสาน แล้วก็ ในทันใดนั้น พระเจ้าก็โจมตีข้าพเจ้าเหมือนสิงโตโจมตีเหยื่อของมันก็คือว่าตอนแรกก็คิดว่าจะอยู่ไปอีกหลายปีในทันใดนั้นพระเจ้าก็โจมตีข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้ารู้ว่าจะต้องตายแล้วนะ น้ำซ้ำพี่อิสยาห์ก็มาบอกอีกไม่รอดครับท่านยังไงก็ไม่รอดนี่หนักเข้าไปอีก พระองค์โจมตีพระเจ้าขัดจังหวะแผนการสวยหรูที่เขาตั้งเอาไว้ว่าเขาจะทำนู่นทำนี่หมดเลยเหมือนกับกวางตัวนึงเดินอยู่ happy กินหญ้าดีสิงโตโจมตีจบกันอดกินหญ้าต่อไปประมาณนี้เขาก็เลยอธิษฐานไม่หยุดหย่อนเหมือนเหมือนนกนางแอ่นร้องเหมือนเสียงนกร้องข้าพเจ้าจะพูดอะไรได้ข้าพเจ้าพูดอะไรไม่ออกเพราะว่าความผิดหวังได้แล่นเข้ามาในหัวใจของข้าพเจ้าเนื่องจากอิสยาห์เนี่ยมาบอกข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าต้องตายแน่ในข้อที่หนึ่งนั้นดังนั้นข้าพงศ์ก็รู้สึกหมดหวังพูดอะไรไม่ออกอีกแล้วเต็มไปด้วยความขมขื่นใจความตายได้มาถึงในตอนแรกเขารู้สึกขมขื่นมากแต่เขาได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขาพระเจ้าทรงยกโทษให้แก่เขาแล้วพระเจ้าทรงโยนบาปเหวี่ยงบาปทั้งหมดของพระองค์ไว้ข้างหลังโยนบาปไว้ข้างหลังเป็นภาพของการที่เอาบาปเนี้ยออกไปให้พ้นจากสายตาของเขาในสดุดีหนึ่งร้อยสามไงเพราะว่าตะวันออกไกลจากตะวันตกมากเท่าไหร่พระองค์ก็ทรงปลดการล่วงละเมิดของพระองค์ไปไกลเท่านั้นเมื่อเราสารภาพบาปของเราต่อพระเจ้านะพระองค์โยนไปข้างหลังเอาบาปมันไปเลยไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาคิดอีกเลยเนี่ยโยนออกไปดังนั้นเขาจึงรู้ว่าเขายังไม่ต้องไปสู่หลุมฝังศพในตอนนี้ดูเหมือนจากภาพนี้ทำให้เห็นว่าเฮเซคียาคิดว่าการที่เขาตายก่อนวัยอันควรเนี่ยเป็นเพราะว่าพระเจ้าลงโทษในบาปของเขาดังนั้นพอพระเจ้าโยนบาปไปแสดงว่าไม่ไม่ตายละรอดตายแน่ๆเฮเซคียาจบบทกวีโดยการยืนยันในความเชื่อว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อต่อเขาและพระองค์จะทรงรักษาชีวิตของเขาให้หายพระองค์จะทรงรักษาสัญญาอย่างแน่นอนแล้วก็พอบทกวีจบลง อิสยาห์ก็เลยเพิ่มรายละเอียดลงไปว่าเนี่ยอิสยาห์ก็เอาให้เอามะเดื่อมาแปะไว้ที่ที่ฝีแล้วก็อาการฝีนั้นก็จะหายคือว่าเป็นฝีปกติไม่ไม่ตายเนาะแต่ว่าฝีนั้นคงจะเป็นสมมุติเขาเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรแล้วมันบวมขึ้นมานะนี่คือมันเป็นเป็นปลายเหตุนะแล้วก็เอามะเดื่อมาวางบนฝีนั้นแล้วก็ฝีนั้นก็หายตอนนี้อิสยาห์ทำหน้าที่เหมือนหมอเนี่ยนะเอาจ่ายยาเอามะเดื่อมาพอกแล้วก็หายดีนี่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการผสมผสานระหว่างการอธิษฐานยาแล้วก็การอัศจรรย์บางคนบอกอธิษฐานอย่างเดียวไม่กินยาอิสยาห์ก็ยังทำเลยนะกินยาดังนั้นกินยาอย่างเดียวไม่อธิษฐานงั้นก็ตายมาเยอะแล้ว มันก็รวมกันแล้วกันนะครับดังนั้นอิสยาห์ก็เลยบอกเฮเซคียาทำงานแล้วเขาก็ทำแล้วก็หายเป็นปกติ มีคำถามเฮเซคียาควรอธิษฐานยืดอายุของเขาหรือไม่เราคิดว่าควรหรือไม่ควรไม่ควรใช่ไหมทำไมไม่ควร ใช่ ไม่ควรเพราะว่าเดี๋ยวต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในช่วงสิบห้าปีนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเขาไม่ตายใช่ไหมเขาทำเรื่องผิดร้ายแรงสอบตกในบทที่สามสิบเก้าและเขามีลูกคนหนึ่งชื่อมนัสเสเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายที่สุดในอิสราเอลไม่เคยมีกษัตริย์ชั่วเท่านี้มาก่อน <laughs> เพราะว่าเขาต่ออายุสิบห้าปีนี่แหละอิสยาห์บทที่สามสิบแปด ชี้เห็นว่าเฮเซคียาอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อจะให้เขามีชีวิตต่อไปและพระเจ้าทรงเพิ่มชีวิตให้เขาสิบห้าปีผู้ที่แสวงหาพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจจะไม่มีวันผิดหวัง